โอ้กากกระไดเนาะจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน ย้ายไผสิพามารถสวนหลังบ้านคือเก่าเด้อค่ะเด้อจ้า รถผักหลังบ้านจ้า ผักหลังบ้านค่ะ ผักสวนครัวหลังบ้านค่ะ โอ้ฮ้อนจ้าแดดแล้วแดดแล้ว หมดสวนสวยๆเนาะค่ะเนาะแดดแล้วจ้าฮ้อนฮ้อน ยามเช้าบัดหนาว แดดออกมาก็ฮ้อนแล้วบัดนี้ ร้อนร้อนร้อน ยังเอากับลูกสาวติ นะ เอากับลูกสาวไปใส่ก้นผู ก็ตั้งใดน่ะปัน ต้มเสมอก็ได้เสมอนะ โอ้ย ผงใส่เบิดแล้วค่ะเก่ง เอ้ย รดสวนรดผักตอนสายค่ะ กินข้าวแล้วเขาได้มาหดจ้าเพื่อนเพื่อน รดตอนสายเนาะค่ะเนาะ ผักหลังบ้านจ้าผักหลังบ้านย้ายไผ่ค่ะ บุกพ่อได้กินค่ะ พ่อได้กินได้อยู่ ปลูกพ่อได้ซื้อเพิ่นเนาะค่ะเนาะจ้า พ่อได้กินพ่อได้ทุนและจ่ายจ้าหน่อยเนาะค่ะเนาะ รดผักค่ะ รดผักค่ะ รดผักตอนสายสายค่ะ รดผักหลังบ้านค่ะ สวนครัวหลังบ้านเด้อค่ะ เพื่อนๆ รดผักสวนครัวหลังบ้านจ้า บุกพอได้ใส่แลงใส่งาย พอได้ไปวัดไปวาเนาะจ้ะเนาะ ว่าบ่ได้ซื้อจักหน่อยจักเล็กเนาะค่ะเนาะ พอได้ทุนรายจ่ายนิดได้หน่อยไปซั่นล่ะ ทุนรายจ่ายนิดๆ เนาะจ้ะเนาะ ต้นบักฮุ่งจ้า หดบักฮุ่งก่อน หดต้นบักกอก่อนจ้า นี่คงปลูกใหม่นะคะเนาะ บักกอปลูกใหม่ หดไว้ก่อนจ้า ถ้ามันมุมแล้งเนาะค่ะเนาะ มุมแล้งนี่ก็ถืกฝนนี่ก็ติดเลยเนาะค่ะเนาะจ้า หดไว้เพื่อให้มันกายแล้งเนาะค่ะเนาะ บ่มันบ่ตาย รดน้ำ ถ้าบ่รดน้ำมันก็ตายเนาะค่ะ ดินบ้านเฮามันดินบ่ดี ดินมันเป็นดินแข็เนาะค่ะเนาะ ถ้าบ่รดน้ำก็เรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ ตาย ถ้ารดน้ำไว้มันก็สิเหลือเนาะค่ะเนาะ ตั้งนี่ก่อนเด้อค่ะเด้อ มะเขือเนาะค่ะ ต้นมะเขือเก่าเนาะค่ะ มะเขือเก่า ตายแล้วนี่ คันบ่หดน้ำก็ได้เนาะเพื่อนๆ แต่เฮาหดน้ำไว้มันก็ยัง ถ้าเฮาหดน้ำไว้มันก็สิตายเนาะค่ะเนาะ มันจะตายก่อน สิบ่ได้กินเนาะค่ะเนาะ ก็ต้องรดน้ำไว้ก่อน อู้หมดหมดหมด กัดน้ำหมดมาหลายแท้หมด มดแดงหลายพวกมดแดงเนาะค่ะเนาะมดแดงหลายหลาย ไอ้มดงามแดงเนาะจ้ะเนาะมดแดงอยู่ น้ำเลาะนานผักนี่แหละค่ะหลายหลาย งดต้นบักฮุ้งเนาะค่ะเนาะ งดเงาบักฮุ้งไว้ก่อน นั่นมันตาย ถ้าบ่งดมันก็สิตายเนาะค่ะเนาะจ้ะ รดน้ำไว้ มันก็เป็นดอกอีกอยู่จ้ะนี่จะเป็นหน่วยอีกอยู่ กำลังเป็นดอกอยู่ เอ้ยมดกัดมดกัดมดกัด ต้นมะละกอค่ะต้นละมะละกอไว้ก่อนเด้อค่ะ สิบ่หม่อมแรง โอ้บักฮุ่ง บักฮุ่งสุก นกจ๋อเบิดแล้วจ้านั่น นกจ๋อกินบักฮุ่งสุกค่ะพูน มะละกอเนาะค่ะเนาะ จ๋อมันนกจ๋อมัน สุกแล้วบ่ต่อยก็นกเลยจ๋อ บ่มีเวลามาต่อยกินเนาะค่ะย้ายไผก็ได้ อันนี้ก็หดตอบักพริกเนาะค่ะเนาะเนี่ยต้นบักพริกเนาะค่ะนี่ ต้นพริกค่ะพริกต้นพริกน้อยค่ะงดไว้ถ้าตำสมกันจ้า อู้หมดหมดหมด งดบักพริกน้อยไว้ถ้าตำสมกันเด้อ เบี้ยมันก็เกิดเนาะค่ะหมากมันโลนลงเบี้ยมันก็เกิด เบี้ยพริกเนาะค่ะเนาะ เบี้ยพริกน้อยเนาะค่ะ โลนลงมาที่ดินมันก็เกิด ผักชะอมค่ะผักชะอมเนาะค่ะเนาะนี่ ต้นผักชะอมค่ะสำหรับใช้แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้เนาะค่ะเนาะลวกกับป่นเนาะค่ะนี่กิน เฮ็ดได้สารพัดนั่นแหละค่ะ ไอ้ทอดใส่ไข่เนาะค่ะเนาะแกงใส่หน่อไม้เนาะค่ะ ผักชะอมค่ะ ทอดใส่ไข่ก็แซ่บเนาะค่ะเนาะ แกงหน่อไม้ก็แซ่บเนาะค่ะเนาะ สำหรับผักชะอมเนาะ มันเป็นผักที่สุดยอดเนาะค่ะเนาะแซ่บ ผัก <coughs> ที่คือกินคือสตอไหมจ้ะ กินคือกันกับสตอเนาะค่ะเนาะ หมากไอ้ผักขาผักชะอมเนาะค่ะ ชะอม ดินคล้ายสตอ ชะอมกับผักกระเฉด กินคล้ายกันกับสตอนั่นแหละจ้า อร่อยค่ะเฮ็ดจังไดกินก็อร่อย ผัดใส่ได้ทุกชนิดเนาะค่ะเนาะ ทางนี้กันจ้าทางนี้กันจ้า อ้าว น้ำทำไมมันบ่แห้งอะค่ะ น้ำอ่อนอ่อน รถทางนี้ก็เด้อค่ะเด้อต้นพริกต้นไหน สีดาค่ะต้นฝรั่งนะคะเนาะ จ้าต้นฝรั่ง ต้น ฝรั่งกันจ้า ฝรั่งต้นพริกจ้านี่ หมากฝรั่งพริกแล้วค่ะเนาะนี่ ต้นน้อยๆก็มีหน่วยหลายหน่วยอยู่ค่ะบักสีดาบักฝรั่งเนาะค่ะเนาะ ต้นน้อยๆดอกค่ะแต่ว่าก็มีหน่วยอยู่ ลูกท้อกะสิสุกแล้วเด้อจ้านี่กำลังเหลืองแล้วนี่ ลูกท้อจ้าหมากลูกท้อจ้าใกล้จะสุกแล้วค่ะ กำลังเหลืองอยู่ค่ะ ลูกท้อกำลังเหลือง ค่ะ กำลังสุกหรอกค่ะลูกท้อเพราะถ้าได้สุกหรอกแต่ว่ากำลังเหลืองแล้วค่ะเนาะจ้าหมากลูกท้อค่ะสวยๆค่ะ ลูกท้อค่ะ จ้าต้นลูกท้อค่ะ กำลังเหลืองอยู่ค่ะนะ พาเพื่อนๆมาเบิ่งลูกท้อกันเด้อค่ะเด้อจ้า เห็นบ่จ้าลูกท้อจ้ากำลังเหลืองแล้วค่ะนั่นเห็นบ่จ้าเห็นบ่เห็นบ่จ้าลูกท้อค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะลูกท้อกำลังเหลืองค่ะ อยู่สวนหลังบ้านย้ายไผเนาะค่ะเนาะจ้า ลูกท้อค่ะ นี่ค่ะหมากลูกท้อเด้อค่ะหมากลูกท้อค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะกำลังจะเหลืองแล้วค่ะใกล้จะได้กินแล้วค่ะ ดกอยู่ค่ะดกอยู่ มีหน่วยหลายอยู่ค่ะ หน่วยกะหลายพอสมควรอยู่ แต่บ่ทันได้สุกเนาะค่ะเนาะจ้าเริ่มกำลังจะเหลืองแล้วค่ะ ให้มันเหลืองคักๆเนาะค่ะเนาะจังค่อยกิน จังค่อยเอาไปบ่ม ให้มันเหลืองคักๆมันค่อยสิบ่แจ่นเนาะค่ะเนาะ เหลืองแล้วเราก็ปิดไปบ่มเนาะค่ะ ไปบ่มไว้จ้ะ ให้มันสุกแล้วก็มากินแซ่บเนาะค่ะเนาะกินแซ่บ ลูกท้อนี่แซ่บเด้อค่ะเด้อลูกท้อแซ่บค่ะ ตราลิงหรือถือลูกท้อนั่นแหละค่ะลูกท้อนี่แหละค่ะที่ว่าลิงถือเนาะค่ะเนาะ <laughs> ยามหมองตาลิงถือลูกท้อ พี่ แม่มึงเด้ บอกแม่แล้วรถอีหยังมาเนี่ยเครื่องซักผ้าบ่ เครื่องซักผ้าหรือหยัง หรือตู้เย็น บอกแม่มึงรถมาแล้วรถตู้เย็นหรือเครื่องซักผ้ามาแล้ว
เครื่องซักผ้าและตู้เย็น
<laughs> อ้าวรถเจ้าของเด้
เจ้าของเมื่อกี้
ย่านมันห่างสิ
เดี๋ยวมันห้าง
<laughs> เท่าไหร่ล่ะเนี่ย แก้ว
ที่นี่6,000 บาทครับ6,800
อันนี้มันน่ะเครื่องซักผ้าบ่ ตู้เย็นเลย แม่งไปใส่ รถขาก่อนเด้อค่ะรถขาจ้ารถขา
กูว่าเลย
รถน้ำขาจ้า รถน้ำขาเด้อจ้านี่ รถน้ำข้าไว้ถ้าต้มแกงเนาะค่ะเนาะต้มแกงต้ม ไก่ต้มปูต้มปลาต้ม
โอ้
เนื้อ
ขาดคำนึงจะ
ได้ทุกอย่างนั่นแหละจ้าไปใส่ละอันเจ้าของมันนั่น
โอ้ เหยียบตะปูซะหน่อย
ฮะ
ยังไม่ก็เหยียบตะปูน่ะ
ตาย เข้าบ่ล่ะ เฮ้ย รถนี่ที่มันสิเหยียบอ่ะ เออ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ รดผักเนาะค่ะเนาะ ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ ยายผายกะสิขอ สำหรับไอ้ไลฟ์นี่ คลิปนี้เนาะค่ะเนาะจ้า คลิปหน้าก็พ้อกันใหม่เด้อค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็ยายผายกะสิขอลาไปก่อนเนาะค่ะเนาะ มันเร็วๆ เนาะจ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า